เราลองเอาใส่หลายของแล้วนี่ถึงจุกท้องแล้ว อืมเอาน้ำน้ำสลับกันกับน้ำน้ำ น้ำเย็น เก่งนะไอ้สู เก่งเชียว เอาน้ำมาใส่ปาก
เออให้คนบ่อาบ
นั่งสิแล้วมันจัง อันนี้ รู้ป่ะ
บ่อาบมันสิได้
มันจังอันนั้นมันใหญ่มันเพลียหลัง มันเพลียหลังมันบ่แม่ คนเก่งเนี่ยหวยออกแล้ว หวยออก17
นั่น
จ้าเลขหัวเตียงนะ
เอ้ย
พ่อใหญ่ชิดถือบักหลาย
ตอนไหนอ่ะ
ถือเป็นหมื่น
นั่น
ไอ้ พอเขาอีเฟิร์นก็ถือ
ถือเป็นเงินอย่าง3,000
แม่ก็เอามา
พอเขาอีเฟิร์นก็ถือ
เออ
แต่ว่าเขาบ่ถือเขาซื้อ17เนาะเขาบ่ถือว่ะแต่ว่า
แม่ก็เอามาเสือ17 71
อุ้ยออก
เป็นไหนครับว่า
ยังว่า
อายุ
อันนั้น
โอ้
มื้อนั้นน่ะเจนป้าพี่มา
อายุพวกใดก็นั่น
ป้าพี่มาว่า แม่บอก
โอ้ยไอ้คิดถึงไหลหรอกดิ
เออถือหลาย ถือหลายโทรมาดีใจแฮง บอกแม่ให้โชคนะแม่ให้โชค แม่ให้โชค โทรมาเลยนะหวยออกก็ตาย
อันนั้น อายุบางใบก็ได้11คือเก่า
เจ้
17 71
มาโทรไม่อยากให้เราโทรมาโทรมาโทรก็มาบอกเลย
เสียง
บอกเลยธนดลไป เอาขมิ้นมาให้อยู่มาเนี่ย คันมันบ่คันผิวมันบ่ ธนนไปหาซื้อขมิ้นมาให้ น้อง สึกแล้ววิเลียมสึกแล้ว วิเลียม วิเลียมสึกแล้วเห็นบ่นั่นเดี๋ยวเห็นบ่ มื้อนี้ไปวัด พอดี ไปวัดสึกเดี๋ยวกินน้ำน้อยๆเนาะ นอนสำบายบ่ หึ ฝันบ่นอนน่ะ กินข้าวก่อน
ฝันนั่นว่า
ฝันว่าจั่งใดเล่าให้ฟังแหน่
ฝันว่า
หึ
ฝันว่าเลขออก
ฝันว่าเลขออก
เออฝันเลขออก17 71
แม่มึง
แต่ว่าฝันตอนเย็นสาย
บอกให้ติดซื้อ
เจ้ กะย้อนกะย้อน รวยเลยปากบ่กี่แล้วพ่อใหญ่ชิดน่ะรวยดีใจเต้นตึมๆอยู่น่ะ เบิดหลาย เก่งเก่งเก่งสิ งวดหน้าเอาไหมเนาะ งวดหน้าเอาไหม ไม่ชิดเราก็โชคดีแต่ว่า เพราะเฮาซื้อ11อยู่ถ้าได้ตรวจอยู่ลอตเตอรี่อะ
ไอ้ติด
เออที่ชิดนะโชคดีก็ได้
โอ้ย
โอ้คนไหน โชคดีก็ได้
เออ
เดี๋ยวมื้ออื่นสิตัดผักแป้นเนาะเนาะ
ไปไปนั่นหนวด
เออผักแป้นเดี๋ยวมื้ออื่นตัด มันเริ่มสิแก่แล้ว สิตัดมาอัน สิตัดมาคั้นส้มผักแป้น
มาทำได้เลย
ไปซื้อขมิ้น
ที่ซื้อประเทศไหน
ที่เราขมิ้นอะไร
ไปเลยนะ
ยัง งวดหน้าสิออกตัวใดน้อเลข มันออกไว้กับแถวคนสร้าง แซ่บบ่ แซ่บบ่ แซ่บเก่ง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  เฮียนมีแมงอีเต่าอยู่ติแมงอีเต่าเพิ่นไปสอนมาแล้วเพิ่นเอามาขาย แมงอีเต่าอะ แช่ช่องแข็งไว้300โตพุ่นล่ะ
เจ๊
อันป่นสิเอามาให้กินกินอยู่บ่
เอาบ่ครับ
อ๋อ
เดี๋ยวป่นก่อน แมงอีเต่า แต่ว่าเห็ดที่แช่ไว้นี่เอาไปซุปไปวัดหมดแล้ว
จงไปแต่ว่าหำนั่นเนาะ
ตามห้องซุป
เห็ดไข่
เห็ดไข่แซ่บแซ่บ
เจ๊
อุ้ยเป็นดอกน้อยๆนะดอกน้อยๆจังซี่นะ ติดๆนะหอมนะ หอมแซ่บ ไปย้อนย้ายเอามาแช่ไว้กันนะใส่ห้อง เราตำนี่เนี่ย ตำป่นน่ะป้าแซ่บแฮง
เออ
เป็นว่ายายขยันไปเก็บหรือแม่เวลา แช่แข็งไว้นะ
เออ
มาเอ็นมาเนี่ยเอานั่นใส่ให้เราเราเมื่อยเราเอ็นลง
เอาใส่เป็นเนาะ
เอาใส่อยู่บ่ได้โดนนี่เอาทางเพิ่นใส่เอาหัวเอาทางเขียวขึ้นไป
ถือว่า
เอาเสียกนะขึ้นทั้งหัว
ได้บ่
อิหยังเหรอ
มันบอกว่าไง
เอาเสียกขึ้นไปโอ้
อิหยังเหรอ
เป็นยังไงนะบอกให้เอาเสียกขึ้น ไปทัว เย่ซื้อมาหลายหลัง
ถือบ่นะ ถือบ่ถือบ่
หลานตอนไปเห็นตอนหลัง
เพิ่นแนะนำ เพิ่นแนะนำจั่งซี้เจ๊แก
ฮะ
หลายแต่แป้ง
บ่มันมีสูตรเย็นกับสูตรบ่เย็นเพิ่นแนะนำตัวนี้ของผม เพิ่นบ่แนะนำให้ใส่ขมิ้นอันนั้น
ทาเลย ทาเลย
ซื้อมาหลายอยู่ไสบัดนี้เจ้า
แม่นอยู่ ซื้อจากฟาร์มาซีนั่นน่ะ
บ่แม่นยาทาครีม
มาได้
ทาแตกบ่แม่นดอกมันขมิ้น
คนละอันอันนี้ขมิ้นนี่
ขมิ้นเอาผสมน้ำบ่
บ่เป็นครีมแต่ตอน
เอาครีมขมิ้นครีมขมิ้นมา แม่นผู้ใดไหนแม่นผู้ใด
ตื่นยามมื้อเช้าเด้อใหญ่ไปเตรียมยา
ผู้ใด
ไอ้
จะใส่
หลายพอดี
ที่ขีด
ชิดชิดอยู่ไสน่ะลูกชายเจ้าเนาะ
เอาเฮ็ดอันเดียว
แล้ว
อันเดียวเฮ็ดอันเดียวอันบ่เย็น
ฮะ
ที่ขีด
ใส่ใส่เนี่ย
นี่แหละ
เนี่ยชิดชิดเด้
เออ
ธนาดลนี่
นั่นแหละไปอยู่นอก
ไปอยู่นอกเด้ชิดชิดเด้
เออ
เอาทาแล้วมาทาแล้ว
เดี๋ยวเขามาทาน
บ่แม่นไอ้ชิดชิด ธนาดล
ไปโทรศัพท์แม่ใส่จัง
ธนาดลนี่อันนี้เด้สันผู้ใด
รอบใส่
อันนี้ผู้ใดเนี่ย
อันนี้สูตรเย็นถ้าใส่แต่ตัวสิใส่
ผู้ใด เออ
ไปแล้วไปแล้ว
สบายแล้วมันผู้ใดมันผู้ใด
ตัวนี้สูตร
ฮะ
ทาขมิ้นแล้วทา
แม่
ไอ้ติด
ผู้ใด
แต่อ่านเบิ่งเด้อให้เจ้าจำไว้เด้อ
ไอ้ติด
บ่แม่น
ไอ้ติดขีด
นางอยู่ข้างหลังจำไว้มันคน
บ่แม่นไอ้ที่มาร์ติน
Martin.
เออ
มาร์ตินนี่
ว่ากินข้าวแล้วสิพากิน
เออมาติดมา
กินของ
Martin
มา
เจ้า
ครับ
ร์ติน
ฮะ
กินของเจ้าบ่แล้วเดี๋ยวไป
จ้า
อันนี้น้อง
ซื้ออันนั้นมาให้ใหม่เด้อ
บ่แล้วบ่กินแล้วนะ
วิลเลียม
เอาเด็กๆสิบ่กิน
วิลเลียม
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 กินอิ่มเดี๋ยวมากินข้าวมา
วิลเลียม
บอกเดี๋ยวให้เอา
นี่เขาจะทาให้มัน นี่ข้างใน ผิวแห้งบ่
ฝรั่งได้นะ กินได้ยังฝรั่งฝรั่งไหม
หลานหนาวมาละ
นี่หนาหนาวว่า
หนาววะอีหลาหนาววะ
หลายหลาย
หนาววะลูก
หลานหนาวมา
อันนั่งนี่นั่งนี่นั่งนี่ไปหากันนั่งนี่ หนายาก
โอเค
หนาววะลูก
หนายากแม่ใช่
บ่หนาวจ้าบอกย่าแล้วลูก
นั่งลงหันนั่งลงหันเบิ่งตาเพิ่น
ฮ้อนฮ้อนว่าซั่นเด้
ไปออกไป
เออ
เออออกไป ไป
อันฟาร์มาซีเพิ่นว่า
ไม่ใช่อ้อมแม่ฟาร์มาซี
ไปซื้ออยู่ฟาร์มาซีเพิ่นแนะนำ
เขาแนะนำ ใช่ไหมแต่เขามาเอาอยู่ตรงเซเว่นนั่นแต่ฟาร์มาซีเขาเดินออกมา
ไปซื้อหยังเซเว่นมันก็ไปซื้อ
ไหนเสียงเขาเนี่ย
ฟาร์มาซีแหละเขามาหยิบให้คน
แม่นมันเย็นๆ
บ่อยู่หันนะ
นายทยานนั่นแหละแพทย์เขายางออกมาหยิบ เขายางไม่หยิบให้คน
ฟาร์มาซี
เขากับเจ้าของเดียวกัน
แม่
ไปกับของอะไรไป
ทาให้มันเย็นๆผิวมันแห้ง แกะออก เก่งดีไว้ลุกขึ้นนั่งได้
มื้ออื่นมาแต่เช้าเลยได้ไปยื่นบัตรไว้ได้ไปตรวจหมอ
ลุกได้ น้ำท้อง
ยาไว้แล้ว
แบบว่ามันแห้งบักคักเลย
เสียดายเลข17นะซื้อน้อยโพด
ค่อยๆเด้อค่อยๆนะหมองแผลเจ็บอยู่
เสียดายผมยังคักยัง โตข้างบนนะครับตอนนั้นบ่ได้
มึงก็บ่บอกกูนะกูสิซื้อให้
มันบ่ได้บ่อยากบอกว่าอยากยานมันเคลื่อน
คันมึงบอกกูบ่ซื้อเดะ
แม่ก็บอกว่าไอ้นี่ฝันว่าได้ กันได้
เอาทาครีม
แม่คิดว่าผมถือลอตเตอรี่แท้ๆเด้อ
ค่อยๆเด้อลูก ค่อยๆเด้อ
แล้วสอน
หนูอย่าจับของแม่เด้อ
เออ
เราไปสอน
อย่าจับของแม่เด้อเอาเบาๆเอาเบาๆเด้อ
อืม
เป็นแผลได้ตรงไหน เอาทาให้
โทษเนี่ย แม่อุตส่าห์สิรักเอาลอตเตอรี่คนเดียว
หน้าที่ให้ฟัง
มันเสีย
ได้บักหลายเลย ก็ได้ซื้อใต้ดินได้อีกได้เงินซื้อกินอีก
แม่นว่าสิบอกไอ้ปลาอยู่
ซื้อ16 61ให้แหน่ก็ว่า
ตอนแรกก็ว่าสิซื้ออยู่เดะ
พาไปข้างในนำหั้นนะ พาข้างใน เรื่องเขากินแล้ว
กินแล้ว
เอ้ยเก่งจังเลย รู้จักเยี่ยม
พอแล้วลูก มา thank you.